หน่อยอื่นสาวไอ้ป่าบังยำหนาวหนาวมา เมืองไทย เองเออเจ้า เออ หกหาหนึ่งหกหกเก้าด้วน เอากันเป็นผัวเอากันเป็นผัวไปไป บอกว่าแยกข่าวแยกข่าว บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาจากนั้นงานผู้เชี่ยวชาญ ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์อัลเทอร์เนทีฟวิตามินบีผสมโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาท ปลาร้าต้มสุกแซ่บปากแดงตำรับสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดกาแฟเสนอ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนเอ็นทีบอร์ดแบนที่สุดของความเสถียรที่สุดของความสำเร็จ ผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ขอบคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสคณะสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระไวยาวัจกรวัดคณะกรรมการผู้จัดงาน ที่มอบความไว้วางใจกับพวกเราชาวสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาส่งมอบความสุขนะครับในคืนแรกวันนี้กับเทศกาลบุญประจำปี